สำหรับพีนัทบัตเตอร์นะคะ ที่ทุกคนรอคอย กำลัง เริ่มแบบเป็นแล้วนะคะ ใคร ต้องการนะคะ รอเลย จองได้เลยนะคะ เนี่ยรอบถัดไปก็คือจะดกมาก นะคะ เริ่มแบบ เก็บได้บ้างแล้วนะ เดี๋ยวจะ ปักหมุดนะคะ ให้ สั่งกันอีกที่นึง แล้วก็ ต้นสำหรับใครนะคะ ที่ อยากจะปลูกน้องนะคะ ก็ คุณแม่เพาะไว้ให้แล้วนะคะ สั่งได้เนาะ ลองเอาไปปลูกค่ะ ปลูกเก็บกินฟินๆที่บ้านนะคะ สดๆเลย นี่นะคะ กำลังเป็นค่ะ รอแป๊บให้น้องสุกก่อนนะคะ